สามัคคีและยึดมั่น
เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนก ที่ฝั่งตะวันออกตำบลโคกขามอำเภอเมืองสมุทรสาคร บริหารจังหวัดสมุทรสาครท่านเลขานุการองค์การ
จับที่โคนเนี่ยครับ สามารถหิ้วไปได้สะดวกสะดวก แต่ส่วนใหญ่จะจับข้างบน แล้วก็งอแขนมันเมื่อยนะครับ พอเมื่อย
เอาเลย
เดี๋ยวน้ำขึ้นจะปลูกไม่ได้
ลงลงลงมียังรู้เลยยายใช้แต่น้ำขึ้น
วางบนน่ะวางบนเสานั่นก่อนเออ
ออกก่อนออกก่อนพี่ก็เลยเออออกก่อนออกก่อน
ทำไมเราตัวเตี้ยขนาดนี้ เอาตรงนี้ก่อนได้เลยไหมเนี่ย
หมดแรงเลยแค่สองต้นนะ ลงไปบนโห ดึงมันดูไม่เป็นไรครับ เอามา ไม่เป็นไรครับ ขอบพระคุณครับ ให้พี่พี่สื่อ ให้พี่พี่สื่อ ท่านนายก
รับน้ำหนักไม่ไหวนะครับ ถ้ายืนรวมกลุ่มเยอะ
อืมอืม
ๆอย่าอยู่อย่าอยู่รวมกลุ่มนะ มีมีอะไรกันล่ะ
ไม่ต้องกลัวไม่ได้ลูกก็ไม่ได้
ไม่ได้ทะเล